Mello Topup บริการเติมเกมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% มีเกมให้เลือกมากมาย สามารถแอดไลน์ได้ที่หน้าจอหรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ เดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ducklaz นะครับ วันนี้เราก็มาลง rank กันต่อนะครับผม Master นะ จริงๆตอนนี้ผมขึ้น Predator แล้วแหละครับ แต่ว่าสกอร์มันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะก็ต้อง มันต้องไต่ขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมากก็ น่าจะอยู่ได้แค่ Master ครับผม
เอา ลูกคนก่อน ผมยังไม่มีปืนเลย ผมวิ่งหาปืนก่อน
ตอนนี้ผมเล่นกับน้องทางบ้านนะครับผม ที่เล่นเป็น Lifeline นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เล่นเป็นเฟสนี้เป็นคนตี้สุ่มนะครับผม อีกตัวหนึ่งซ้าย รีบเก็บบอทเอาแต้มให้ไวนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้1แต้มแล้วครับ เดี๋ยวไปดูที่โรงงานคัดแยกกันบ้างนะครับ ว่ามันจะมีคนไหมนะครับ ยังไงก็ต้องเข้าวงใกล้ๆทางนี้อยู่แล้ว ขอไปดูกัน ชัดเลย บอท โผล่ปุ๊บยิงปั๊บนี่ใช่เลยครับ บอทชัวร์
คำเตือนวง safe zone ขยาย เจอศัตรู
บอทน่าจะมีแค่ตัวเดียวครับ อย่าลืมเก็บพลังงานนะครับผม แล้วก็มาคราฟของให้เต็มไว้นะครับ ตอนนี้มันก็มี กระเป๋า แล้วก็มีชิลนะครับ คราฟให้เต็มไว้นะครับ วิธีเช็คศัตรูอีกอย่างหนึ่งก็คือโหน สลิงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เล็งดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามีศัตรูตรงไหนบ้างนะครับ ผมจะใช้เช็คบ่อยๆ เช็คตลอดเลยนะครับ เวลาผมขึ้น ข้างบนนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผม นี่ครับ
ไปทางนี้กันเถอะ
เขาอยู่ไม่นิ่งครับ ยิงไม่ได้ ต้องรอให้เขานิ่งๆก่อนนะ
ผมเห็นคนเดียวครับมันลงไปข้างล่างเรา
โอเคครับ
อ๋ออีกคนนึงมันไอ้นั่นน่ะขึ้นไอ้นั่นตามไปแล้วครับ
โอเค อีกคนนึงโดด tower ไปในเมืองทางขวานะครับ ยิงกันอยู่ นี่ไงนี่สองที่ยิงกันอยู่ เราสามารถแจมยิงได้เลยนะครับ สวยครับ ซ้ำกันเลย โอเค ได้อีกแต้มหนึ่งครับผม ข้างหลังมาครับ ออกเทนครับ มีซ้ายตัวหนึ่งครับผม last line
หลังออกเทน มี
เมื่อกี้มีน้องแจ้งเข้ามาว่าข้างหลังมีออกเทนนะครับ โอเคครับ ค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบ
มี เทน
ไม่อยู่ในนี้ ตอนแรกนึกว่าอยู่ในนี้นะ นี่ครับ ออกเทนทางขวา ไปไหนละ เกาม่วง โอ้ยยิงแม่นเอาเรื่องนะเนี่ย
มีที่อื่น
ก็แตกครับออกเทน ผมก็แตก อยู่ไหนเอ่ย โอเค เพื่อนชุบ มาแล้วครับ
รอบที่สอง
มีข้างหลังตัวหนึ่ง
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
last line เดี๋ยวจัดการรับไลน์ก่อน สวยครับ last line ตายวงไปแล้ว
ออกเทนตายแล้วครับ
โอเคครับ หมดตี้แล้วครับ
โอ้
แม้เมืองนี้ไม่มีคนนะครับผม ก็เลยมาคราฟของเล่นนะ
น่าจะ
เห็นเพื่อนไปทางซ้ายแล้วครับ ไปคนเดียวด้วย เขาเนี่ยไปเปิด ห้องแห่งความลับนะครับ อุ้ย ร่วงหายอย่างเร็ว แน่โดนตี้หนึ่งครับ ไม่ต้องไปครับ กลับ ปล่อยเลย ปล่อยเลย ไปก็ตายหมด
วง safe zone กำลังขยับ
จังหวะนี้ผมบอกน้องกลับมาเลยนะครับ ไม่ต้องไปบวกนะครับ ไม่งั้นก็ตาย เสียเปรียบครับ 3-2 ผมคิดเสมอว่าตี้เขาน่าจะมี3ครับ เดี๋ยวเราไปหาที่เล่นที่อื่นครับ เจอ airdrop ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
มีวอลครับผม ตอนนี้ของผมพร้อมแล้วนะ ผมก็เลยให้ ลาฟไลน์มาเล่น
อาวุธติดอุปกรณ์
วอลนะครับ หาที่แคมป์แล้วก็หามุมเล่นนะผม ตอนนี้ผมไปเช็คข้างบนนะครับว่ามันสามารถเล่นได้ไหม อุ้ย มีทางซ้าย
โอ้เรียบร้อยเลยมีคน
เล่นไม่ได้ครับ มีคนเล่นไม่ได้ เดี๋ยวต้องกลับแล้วครับ มีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว เราต้องกลับนะครับ โอเค ในถ้ำเล่นได้นะครับ ในถ้ำเล่นได้
มามันมาแล้วนะครับพี่
ถอยมาถอยมา
อยู่ อยู่
ถอยมาข้างหลัง เดี๋ยวค้ำให้ มีที่กำลังจะดันมานะครับ เมื่อกี้
มีโดรนพยาบาลนะ
ก็เลยค้ำให้ลาฟไลน์
ฉันสงสัยว่าเราจะเจอบางสิ่งที่นี่
เดี๋ยวเซตพื้นที่ครับ เอาไว้รอรับศัตรู
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
ขึ้นไปด้วย
เล่นในถ้ำนี่ผมจะให้ลาฟไลน์ดูข้างหลังให้นะครับ ส่วนผมจะดูข้างหน้าเพราะว่าผมใช้ไรเฟิล
วง
สามารถยิงต่อๆได้นะครับ
มี care package กำลังส่งมา
รางวัลใน care package นั่นอาจเป็นตัวแปรตัดสิน เป้าหมายได้รับความเสียหายกำลัง
เกาะแตกหนึ่งเกาะฟ้า
ไปทางนี้กันเถอะ ไม่มีอะไรแล้วไปทางนี้กันเถอะ
มีคนนะครับตรงผม มาขึ้นไป
ฉันทำให้พวกเขาบาดเจ็บแล้ว
เกาะแดง
กำลัง reload
มาเอาของขวัญวันเกิดของคุณไปสิ
ห้องอย่างตึง
กำลังวางกับดักก๊าซ
ข้อดีของใช้ไรเฟิลคือเราเล็งไม่ต้องกะระยะนะครับผมยิงไปตรงๆก็โดนศัตรูเลยนะ
ก่อนบีบวง safe zone
โดนนิดเดียว
เลเวล 4
กำลัง reload
ผมใช้อยู่ครับ ไอ้ตรงที่ผม mark มันมีอยู่นะเมื่อกี้
ยังบวกกันอยู่ครับข้างใน เดี๋ยวผมเซตข้างหลังให้ลัฟไลน์เล่นนะครับให้ลัฟไลน์เขาดูหลังไว้
ใช้กับ
ไม่งั้นถ้ามีศัตรูมาข้างหลังเราแตกเล่นๆเลยนะครับ ตายยกที่ได้เลย
กำลัง reload
รอวงบีบอย่างเดียวนะครับผม เราไม่สามารถดันหรืออะไรได้นะ ต้องรอรับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รอวง เขาเริ่มดันมาหน้าถ้ำแล้วครับ ต้องยิงสกัดไว้ก่อน
ชาร์จกรอบ
ตอนนี้เราอยู่ในวงอยู่นะครับ วงบีบมาที่เราอยู่นะ ดูจากแผนที่ด้านซ้ายบนนะครับ
แล้วอยู่ใกล้ๆ
สีขาวๆคือเราอยู่ในวงอยู่ ต้องยิงสกัดไว้นะครับ ไม่งั้นเขาเข้ามาดันเราแน่นอนนะ ตอนนี้มีตี้ซ้ายกับตี้ขวานะครับ อยู่ข้างหน้าถ้ำเรา
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
ต้องเซตพื้นที่ได้ดีๆครับ อันนี้ผม ด้านหลังเราเคลียร์แล้วนะครับผมจะให้ลาฟไลน์ไปเล่นด้านบนนะครับ บนหัว ผมจะเล่นด้านล่าง
รางวัลในแคร์แพ็กเกจ
ค้ำสองทาง
ตัวแปรตัดสิน
ไม่ไม่ครับ
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
มันน่าจะยิงกับอีกที่หนึ่งอยู่
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาวิทยาศาสตร์ช่างมหัศจรรย์จริงๆ
จังหวะนี้เรายิงฟรีได้ครับ เขาบุกกันอยู่ สวยครับน็อกหนึ่ง
ถูกล็อกแล้ว กำลัง reload พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้ๆ
เสียดายทีมเรามี2คนน่ะ
ห้องอะครับ
ไกลแล้ว
สวยครับน็อกอีกหนึ่ง ถ้ามี3คนจะดีกว่านี้นะครับ
มีคนวิ่งวิ่งไปชุบหรือตรงหรือซ้ำไม่รู้ครับตรงนั้นนะ
โอเค ผมตัดสินใจดันครับผม เพราะว่าน้องเขาบอกว่า
ก๊าซ
มีตัวน็อกนะ ผมจะลองดันดูนะครับ
มีลูกระเบิดปามากำลังขว้างระเบิดมือ
อันติไม่โดนเลย โอเค ผมโดนอันติเบรกต้องถอยแล้วครับ ต้องถอยไปเล่นที่เดิมแล้วครับ เสียเปรียบละ
รอกำลังชาร์จ
เขาเซตตัวได้แล้ว
แผลอยู่ เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้วใช้กับดักก๊าซ
ถอยครับถอย
แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวเรามาเล่นที่เดิมครับ
แปรอิสระเข้าไป
ไม่ต้องรีบ เพราะตอนนี้เหลือ4ตี้เลย
มีอะไร
สวยครับก็แตก
รอกำลังชาร์จ กำลัง reload
ตอนนี้ผมเหลือ แบตเตอรี่กับชิลไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวแล้ว ลูกกระสุนก็มีจำกัดแล้วครับ sniper
ฉันจึงเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นผมจะบวกเยอะไม่ได้แล้วครับ เสียดายตรงนี้ไม่มีกล่องให้ผมเก็บ
กำลังชาร์จกรอบ
ตอนนี้วงเริ่มบีบแล้วนะครับ
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
ผมจะเซตแก๊สไว้ไม่ให้เขาเข้ามานะ ให้เขาบวกกันก่อน บีบให้เขาบวกกันนะครับ
เมื่อเหลือศัตรูเพียง2ทีมโอกาสชนะก็
โอ้ยข้างหน้าถ้ำเขามาอยู่หน้าถ้ำแล้ว
กับดักก๊าซ กำลังวางกับดักก๊าซ
หน้าเราเลยเนี่ย
เดี๋ยวเซตพื้นที่ไว้ก่อน โอ้โห อย่างตึง
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
เหลือ 2ตี้ 3ตี้ สวยครับ สวย
กำลัง
ลาสไลน์
ไหนก่อนบีบวง safe zone
ถอยไปในถ้ำ สวยครับ
กำลังชาร์จ
แอตติเฟกอะไรที่แบบ ทำให้เราเสียจังหวะได้นะ สวย
ตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเซตแก๊สก่อน เซตแก๊สไว้เล่น
มันจุฬา
เล่นที่สูงหาที่ยิงนะครับ โอเค
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
มีตี้ซ้ายกับตี้ขวา
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการ
Skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เดี๋ยวถ้าวงบีบผมจะ อันติเพื่อกำบังแล้วก็ ไปเล่นหินข้างหน้านะครับ อันติของ coustic สามารถ
แปรอิสระเข้าไปแล้ว
บังทัศนวิสัยของศัตรูได้นะครับ
แล้วไงพวกมัน
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเลย
โอเค โอเคครับ วงเริ่มบีบแล้ว
เฟส ครับ
สวย
สูดหายใจเข้าไปสิ
บังไว้ก่อนครับ แล้วก็เซตแก๊สครับ
มีโดรนพยาบาลนะ ถ้าคุณต้องการ
ฉันชัดเจน
สวยครับ ล่วงตัวหนึ่ง เฟดล่วง
มันโลดครับอยู่กับ coustic กับเฟส
ก็แดงเหมือนกัน ก็แตก คลาสสิกก็แตก เขาต้องปั๊ม
ครับ
กำลังวางกับดักก๊าซกำลังวางกับดักก๊าซ
ผมก็ต้องปั๊ม แต่ว่ามีแค่อันเดียว หมดแล้ว เกราะผมหมดแล้วที่ปั๊มเกราะ
เฟสตายไปแล้ว เหลือข้างหน้า
อย่างตึง
เขาเรียนอยู่
กับดักก๊าซแล้ว
เขาน่าจะเหลือ2ตัวทางขวา แล้วก็ทางตี้ซ้ายตัวหนึ่ง เจ็บ ผมต้องปั๊มแล้ว ไม่มีเกราะให้ปั๊มเลยครับ เสียเปรียบมาก เล่นจนชิลหมด
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป ฉันยังเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังรักษา
เขามีออกเทนนะครับ ได้ยินเสียงจามเมื่อกี้ โอเคมีกล่องข้างหน้า เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน สามารถสลับเกราะได้เลยนะครับ โอเคเกราะแดง สวยครับ ตายเลย เหลือ2 2อุ้ยรับลายน็อก
โดนเจ็บก่อน
โอเคไม่เป็นไรครับ
กำลังถูกยิงใส่
อื้อหือแก
โอ้โห สู้ยากครับ จังหวะนี้ 2-1
ไม่เป็นไรครับผมบวก69
โอเคครับผมเกมนี้เป็นไงกันบ้างนะครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย